จบแล้วนะครับสำหรับคดีการฟ้องร้องของนักแสดงสาวชื่อดังนะครับน้องโฟกัส จีระกุลนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเดินหน้าฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ด ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานั่นเองครับล่าสุดนะครับใน Facebook ส่วนตัวของนี่เลยทนายคนเดิมเลยนะครับทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งความคืบหน้าของคดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคดีน้องโฟกัสที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่ศาลอาญาวันนี้ครับจำเลยรับสารภาพและสัญญาว่าจะโพสต์ขอโทษสัปดาห์ละ 1 ครั้ง รวม 8 สัปดาห์ด้วยกันครับ ส่วนน้องโฟกัสนะครับก็ให้อภัย เพราะเห็นว่าจำเลยเนี่ยอายุมากแล้ว แต่ขอให้ระวังในการแสดงความคิดเห็น อย่าทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายอีก ซึ่งหลังจากที่แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปนะครับชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้เนี่ยเป็นวงกว้างเลยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ